สวัสดีครับผู้จัดการสุนทรนะครับ ที่ Ford RMA สาขาพระราม 5 วันนี้ผู้จัดการอู๊ดนะครับจะมาแนะนำในส่วนของตัวรถกระบะแคป ผมเชื่อได้เลยว่าชั่วโมงนี้ ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคปรุ่นไหนที่เป็นเกียร์ออโต้และยกสูงนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ราคา 899,000 บาทนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับรถมีจำนวนจำกัดนะฮะเหลือราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ มาดูกันเลยว่า XLS Cab รุ่นเนี้ยฮะเดิมๆเนี่ยเขาให้อะไรบ้างนะครับ ผมบอกได้เลยว่าด้านหน้านะครับ Ford ตัวนี้ให้มาในเครื่องยนต์ 2.0 ขุมพลังอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็พร้อมกับไฟ Daylight นะครับ ไฟตัดหมอก ก็มาให้พร้อมกับรุ่นนี้เลยนะครับล้อเดิมที่เป็นมาจากโรงงานจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะฮะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ด้านในนะครับผมบอกได้เลยว่าอุปกรณ์ครบครันมาก ไม่ว่าจะเป็นในตัวของตัวหน้าจอ Sync 4A นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสามารถจะ <coughs> ปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมดด้วยกันทั้งหมดเลยนะฮะ หน้าจอมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังมาให้กับตัวรถรุ่นนี้เลย บอกได้เลยว่าราคา 599 599,000 เนี่ย คุ้มสุดๆในท้องตลาดณเวลานี้ชั่วโมงนี้ครับ <coughs> ราคานะครับกับโปรโมชั่นเดือนนี้นะฮะรถอาจจะเหลือไม่กี่คันนะครับ แนะนำลูกค้าเลยว่าตัดสินใจโดยเร่งด่วนนะฮะโทรปรึกษากับผู้จัดการอู๊ดได้นะครับ และกระบะแคปในรุ่นของตัว Ford นะครับ ราคาเท่านี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดคุ้มมาก ไม่ว่าจะเป็นในตัวของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับกระบะแคปตัวนี้ทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยสตาร์ท ผ่านแอปได้ เปิดแอร์โดยอัตโนมัติครับรถจอดตากแดดอยู่เนี่ยสั่งสตาร์ทผ่านแอป แอร์ทำงานให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปลดล็อกรถได้ ล็อกรถได้แล้วก็สตาร์ทผ่านรถได้ สามารถจะดูรถในตัวของตัว Sync 4A หรือไม่ก็ดูในแอปได้ว่ารถเราอยู่ที่ไหนดูในสองตัวค่าน้ำมันเครื่องนะครับ ดูในแอป Ford Pass ได้ทั้งหมดเลยครับ